สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล คลิปนี้ก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันบ้าง ก็ทำนายโดยแบบทั้งของคนโสด คนที่มีคนคุยคุยอยู่ แต่สถานะยังไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่แล้วชัดเจนแล้ว ไปดูคำทำนายกันว่าความรักจะเป็นอย่างไรค่ะ Page of Cups, Ace of Pentacles, Judgment, Queen of Swords, The Hermit, The Emperor, Knight of Wands, ห้าเหรียญ แปดเหรียญ สี่ไม้เท้า คนโสดนะคะ ชาวราศีตุล ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ตั้งแต่วันนี้จนถึงกรกฎาคม ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ก็จะตอบว่ามีนะคะ มีใคร มีคนบางคนน่ะ หรือจะมีใครบางคนที่จะเข้ามามอบความรัก ความสัมพันธ์ให้กับคุณ มาเริ่มต้น มันเหมือนกับถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ที่จะเจอคู่ ที่จะเจอคนของคุณจริงๆสักทีอะค่ะ อย่างที่คุณเคยอยู่แบบว่าโสดๆ ตั้งกำแพงหัวใจ ยังไม่อยากมีคู่ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณเคยเจอกับเหตุการณ์ในความรักที่ไม่ค่อยจะโอเค มาก่อนหน้านี้ ก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าตั้งกำแพงไว้จริงๆนะ ในเรื่องของความรัก อยากจะอยู่คนเดียวหรือถ้า หรือถ้าจะมีคนคบคนคุยก็อยากจะเหมือนกับศึกษาดูใจกันไปก่อนนานๆ ให้มั่นใจให้แน่ใจก่อน แต่ก็จะบอกว่าในเดือนนี้จนถึงปลายเดือนกรกฎาคมจะมีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสที่ดี เหมือนกับมันถึงเวลาแล้วเหมือนโชคชะตาค่ะ จะได้เปิดโอกาสให้คุณได้พบกับคู่ของคุณนะ อาจจะมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ อาจจะเป็นคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะอายุที่เยอะกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นระดับครูบาอาจารย์หรือเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการที่มีฐานะก็ได้นะ มั่นคงประมาณนี้ค่ะ ก็คืออยู่ในสถานะหรืออาชีพการงานของเขาที่ค่อนข้างจะมั่นคงในชีวิต คือดีแล้วประมาณนี้ แต่ว่าต้องมีอายุสักหน่อยนะคะ คืออีกในหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุอ่อนกว่า หรือแตกต่างจากคุณ อาจจะอายุน้อย แต่เขามีความคิด เขาเรียกว่ามีหัวคิด หรือมีความคิดทางด้านการค้าการขายทำธุรกิจ อาจจะเป็นคนมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณก็ได้ มันก็ได้ทั้งสองสถานะนะ แต่การพัฒนาในความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ อาจจะไม่ได้เร่งรีบ อาจจะไม่ได้รีบเร่ง อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองด้วยนั่นแหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันค่อยๆช้าๆ เพราะคุณนะ เหมือนกับว่าถ้าคุณอยากได้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณอยากจะคบกันยาวๆ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันไปนานๆ ไม่อยากจะรักๆเลิกเลิกลากันบ่อยๆ หรือว่าเขาเรียกว่าแบบเหมือนเลิกล้างกัน แต่ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่ ในเรื่องของความรักครั้งใหม่บ่อยๆ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อันนี้ ให้มันช้าลงนิดนึงนะ เพราะว่าคือกลัวว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยแหละแบบอดีตที่ผ่านมาไม่อยากให้มันเกิดซ้ำรอย ช้ำอีกรอบนึง อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือผิดหวังมา หรือว่าเลิกลามาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ก็อยากจะคบหากันไปแบบยาวๆ จนแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณ ก็อยากให้ความรักครั้งนี้นะ มันมั่นคงในความคิดของคุณ มันก็เลยเป็นอะไรที่พัฒนาในเรื่องของพัฒนาการแบบช้าๆ ค่อยๆไป แต่ก็อย่าลืมนะว่าเมื่อโชคชะตาเขาเปิดโอกาสแล้ว มันอาจจะถึงเวลาของคุณนะ แล้วจริงๆที่จะได้พบคู่ชีวิตที่ดีอ่ะ ที่เหมาะสมกับคุณน่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณก็ได้ ยังไงก็อย่าลืมเปิดใจนะคะ ต้อนรับความรักใหม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีตุล The Magician Queen of Cups ห้าดาบ เก้าไม้เท้า สองไม้เท้า Ace of Wands หกไม้เท้า King of Wands The Tower The High Priestess สำหรับคนที่มีคนคุยๆแต่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ สถานสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนมีคนคบคนคุยรอความชัดเจนอยู่ เหมือนกับว่าด้วยความที่ว่าการรอคอยของคุณเนี่ย เป็นอะไรที่ต้องใช้ความสามารถมากๆเลยในการอดทนรอคอยครั้งนี้ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์อันเนี้ย มีอะไรไม่ชัดเจนต้องรอคอยมีความรู้สึกหลายๆอย่างของคุณ ต้องใช้ความสามารถของคุณเนี่ย อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่คุณจะต้องบอกกับตัวเองให้คุณต้องอดทนเป็นคนเก่งแล้วก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะ เป็นคนที่จะต้องอดทนมากจริงๆ เพราะความสัมพันธ์อันนี้มันมีการแย่งชิง มันมีการที่ว่าจะต้องเรียกว่าเอาชนะกันและกันประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับว่าตัวของคุณเองมีทั้งความน้อยอกน้อยใจมีทั้งเรื่องของความคิดมากการรอคอยติดต่อพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ ให้มันชัดเจนกว่านี้ คุณต้องการความชัดเจนแต่มันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่า คุณต้องใช้ความที่แบบว่าคิดเยอะมากเลยอะต้องใช้ความอดทนความสามารถในการรอคอยอย่างมากเลยสำหรับชาวราศีตุล มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ต้องการให้มันชัดเจนจริงๆ แต่ก็เหมือนกับว่าจะชัดเจนได้ไหม ถ้ามันชัดเจนได้เนี่ย มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์อันนี้มันต้องพูดคุยกัน และอาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องจบนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีคุณคนเดียว มันจะ มันจะว่าเป็นรักสามเศร้ามันก็ ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่คนคนที่คุณคบอ่ะคนที่คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ เขาก็ยังไม่มีใครอีกคนนึงที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะ คือคุณเองนั่นแหละคุณอยากจะให้คนของคุณน่ะ เหมือนจะจบความสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ ก็คืออาจจะเป็นมือที่สามก็ได้หรือมันเป็นรักซ้อน เพราะอะไรประมาณนี้เนอะอยากให้จบ แต่มัน แต่มันจะจบได้ไหม อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่ามันจะจบได้นี่ก็ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าเหนื่อย แต่ก็โอเคแหละ ในสิ่งที่คุณกระทำในสิ่งที่คุณต้องสู้ ในสิ่งที่คุณอดทนมาเนี่ย คุณอาจจะได้รับชัยชนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะ แต่กว่าจะได้รับชัยชนะก็ถือว่าเหนื่อยเอาการเหมือนกัน มีอารมณ์หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งรอคอย ทั้งต่อสู้ ทั้งต้องฟันฝ่า ต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่าง และความสามารถพลิกแพลงเยอะมากค่ะ ถามว่าน้อยใจไหม น้อยใจมาก เพราะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณต่อสู้เนี่ย เขาเรียกว่าผลลัพธ์เนี่ย มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด สิ่งที่คุณทุ่มเทลงไป ทำไมมันไม่ได้ตอบแทนคุณ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วเดือนกรกฎาคมสุดท้ายแล้วคุณจะอาจจะได้รับข่าวดี ความสัมพันธ์มันอาจจะชัดเจนขึ้น อาจจะได้รับชัยชนะ แต่ในสิ่งที่คุณฝ่าฟันมาค่ะ กับคนที่คุณคบหาอยู่เนี่ย คิดว่าน่าจะจบความสัมพันธ์กับอีกคนนึง อย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะ โอเค ถึงมันจะเหนื่อยหน่อย ถึงมันจะ ถึงจะต้องต่อสู้ยังไง แต่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ของคุณก็จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็จะชัดเจนในเดือนหน้านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะสองถ้วย The Emperor สี่ไม้เท้า ห้าเหรียญ Queen of Pentacles King of Pentacles Page of Wands สิบเหรียญ สิบไม้เท้า Justice สำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้นะคะ คุณสองคนก็ยังรักกันดีอยู่นะ ความรักยังมั่นคงนะ ยังมั่นคง ยังเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันอยู่ แบบว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ เรื่องการเงินการทองหรืออะไรที่มันจะเอามาเอาเป็นว่าจะทุกข์จะสุข หรือ หรือจะอะไรอะไร คุณทั้งสองคนก็ยังอยู่เคียงข้างกันเสมอ ดีมากเลยค่ะ ความรักของคุณทั้งสองยังมั่นคงนะคะ ยังมั่นคงรักกันแบบ แบบไหนก็ยังรักกันเหมือนเดิมแบบนั้นนะคะ แต่จะมีในเรื่องของเรียกว่าในเรื่องของการเงินดีกว่า เรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ ดีมากด้วย แล้วก็มีงานเข้ามาเยอะด้วย งานมาพร้อมภาระหน้าที่เลยนะคะ ความรับผิดชอบ แต่ว่าในเรื่องของการเงิน อืม ก็โอเคอยู่นะ การเงินมีสิบ สิบเหรียญเข้ามา ส่วนความรักอะค่ะ ดีอยู่แล้ว ความรักดีอยู่แล้ว คนในครอบครัวบริวารก็ถือว่าดีนะคะ ดีมากด้วย ถ้ามีลูก สมมุติว่าถ้ามีลูก ลูกก็ไม่ดื้อ เชื่อฟัง เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณ ของผู้ปกครอง ในนี้ ก็มีความสุขดีในสถานการณ์ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสอง แล้วก็ยังเป็นอะไรที่แบบว่าเที่ยงตรง เรียกว่ายุติธรรมในครอบครัว ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรียกว่าความรักก็ยังชัดเจนค่ะ ซื่อตรงไม่มีวอกแวกไปไหน ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย ชาวราศีตุลก็ไม่มีอะไรนะคะ ยังรักกันดีอยู่ ครอบครัวอบอุ่น มีความสุข ความสมบูรณ์ก็โอเคดีค่ะ